สวัสดีครับพบกันกับ Thasith Channel แล้วครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราครับจะมาเที่ยววัดหนองแคนนะครับ ซึ่งในวัดหนองแคนนี้นะครับ เรานะครับอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตำบลหนองเออตำบลสาวเหนะครับส่วนอำเภอหนองฮีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเลยแต่วันนี้นะครับ เราไม่ได้มาเที่ยววัดอย่างเดียวมาชมวัดอย่างเดียวนะครับ แต่เรานะครับ จะมาให้อาหารปลาดุกด้วยนะครับ ส่วน อี พี สองเราจะมาให้อาหารลิงนะครับว่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับ เรามีอาหารปลาแล้วนะครับ แล้วเรานะครับจะไปให้อาหารปลากันเลยนะคะ โอเคนะครับ เรานะครับจะมาดูว่าศาลาตรงนี้นะครับจะมียังไงบ้างนะครับ แล้วเราเราจะไปให้อาหารปลานะก่อนอื่นนะครับเราเดินข้ามตรงนี้ครับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราครับแค่แค่เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวฝนตกนะครับส่วนตรงนี้ครับก็จะมีมานั่งนะครับ อ่ะเอาไว้ให้อาหารปลานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะเลือกเอาไหนก่อนดี เอาอาหารปลาก่อนเลยนะครับ ทุกคนไป ให้กันเลย โอ้โห เปิดโออาอาซ่าเลย เปิดอาซ่าเลย นี่แน่ อีกฝั่งหนึ่งให้กินด้วย ป้าทุกคนมาดูนี่สิ ทุกคน มีปลามากินน้อยมากเลย เดี๋ยวเราแล้วจะมาให้อาหารปลา สำหรับตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนปลามันยังไม่ตื่นนะครับ ก่อนแรกนะครับถ้าจะเลือกขนมปังหรือว่าอาหารปลานะครับ ถืออยู่เลยนะครับ อาหารปลานะครับไป เราไปให้กันเลย ไปเลย เอาไปเลย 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 ทุกคน นี่นะครับ ลื่นอะไรก็ไม่รู้สงสัยลื่น น้ำอะไรเนี่ย โอ้ น้ำฉี่หมา น้ำฉี่หมานะครับ โอเคเนาะ อ่ะอ่ะนี่นะคะ มาอยู่ตรงเดียวนะครับตรงนี้นะครับเราหยิบเข้ามาเลย หยิบมารกรุงรังอืด อุดอุดเยอะเกินเยอะเกินเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน มากินเต็มเลย สงสัยมันชอบนะคะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะมาดูนะคะว่า เนี่ยค่ะมันมันมันจะ ดีขนาดไหนนะคะว่า ขนมต่อไปนะคะตอนนะครับจะมาให้ขนมปังนะครับ เพราะว่าให้อาหารผ่านครับเมื่อกี้เกือบหมดเลยนะคะเจ๊ดูสิเมื่อกี้เต็มห่อเกือบหมดเลยแต่เดี๋ยวเราไปให้อาหาร ปลากันโดยใช้ขนมปังนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ หันหลังก่อน ฝนตก <laughs> โอเคโอเคเราจะได้ไปเยี่ยมชมศาลาไหมนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเรามีหมวกแล้ว ไปเดี๋ยวเราให้อาหารตรงนี้ก่อนแป๊บนึง แล้วก็ฉีกฉีกฉีกเราเคยให้แล้วครับ แต่ว่าคราวนี้ครับเรามาให้พันที่สองครับเลย นี่ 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 นี่ครับ นี่ อาจจะได้อะไรนี่ นี่ แล้วนี่ ไม่กดอีกนี่ แอะไม่ไกลเลยนะคะทุกคน และเราจะมาให้อาหารมาทั้งหมดเลย นี่นะคะเราผลไม้มาแล้วครับอาหารหมดแล้ว แต่ตอนนี้เราเทอาหารนี่ อ่า นี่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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับปลามากินเต็มเลย นี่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  ทุกคน เราให้อาหารปลานะครับต่อไปนะครับ จะมาไม่มีขนมปังแล้วมาใส่เทหมดเลยเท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 หมดเลย โอเคนะครับไป อาหารหมดนะคะไป โอเคนะครับเรานะครับจะมาเยี่ยมชมศาลาไม้เฉยๆนะครับศาลาไม้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับเมื่อกี้นะครับเราไปให้อาหารปลาครับคือเริ่มหมดเลยเล่นของเล่นไปก่อนนะครับนั่นก็คือ Pop It ขนาด สิบ เออแต่ว่าตอนนี้ครับเรามากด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 พอแล้วแล้วก็มากินขนมนะคะไป นะครับวันนี้นะวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ bye bye กินดีกว่า